สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2566 นะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะ ได้แก่ชาวกรกฎค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม ชาวมีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึง 12 เมษายน และชาวพิจิกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะบางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวธาตุน้ำเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ ไพ่ Judgment ค่ะ สองดาบนะคะ และเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูนะ มีธาตุลมด้วยนะคะ มิถุนตุลกุมอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ บางคน ดีลกับต่างชาติ หรืออาจจะเป็นคนไทยนี่แหละ แต่ว่าอยู่ไกลกัน อยู่คนละอำเภอ คนละจังหวัด หรือเป็นคนไทยแล้วไปอยู่ต่างแดนก็ได้นะคะเนาะ ประมาณนี้นะ อยู่ไกลกันเป็น long distance นะคะ แล้วก็บางคนนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ประโยชน์ต่างตอบแทนนะคะ ช่วยเหลือในเรื่องราวของการงานนะคะ บางคนทำงานในที่เดียวกัน ทำงานที่เดียวกันนะคะ ประมาณนี้นะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ความสัมพันธ์ก็ไม่รู้สึกว่าบางคนก็ มีการรับรู้ข่าวสาร ได้รับรู้รับทราบเรื่องราวนะคะ บางอย่าง ที่ทำให้ ขุ่นข้องหมองใจซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์มันไม่พัฒนา นะคะ บางคน ความลับถูกเปิดเผย ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งไหนก็ตามนะคะ พอเรื่องราวเกิดขึ้นมานะคะ ก็มีการบล็อก มีการปิดกั้นกันเกิดขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์หยุดนิ่งนะคะ ไม่มีการพัฒนาใดๆนะคะ หรือว่าคุณอาจจะไปรู้ความลับของเขา หรือเขาอาจจะมารู้ความลับของคุณ เรารู้สึกว่าไม่พอใจ รู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจ รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ ตั้งความหวังไว้อะไรประมาณนี้ ก็เลยเลือกที่จะหยุดความสัมพันธ์ หรือว่า stop ความสัมพันธ์ หรือว่าแบบ hold ความสัมพันธ์ไว้ก่อนแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ หรือสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคม 2566 ในเรื่องราวของความรักของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเป็นอย่างไรค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ควีนถือถ้วยนะคะ ไพ่ Tower ค่ะ Temperance นะคะ และเป็นไพ่5ไม้เท้าค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะสำหรับใครที่มีประเด็นในเรื่องราวของความรักไม่ว่าจะเป็น พูดไม่หมดจับผิด ความลับถูกเปิดเผยอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่ระมัดระวังนะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้มีการบล็อกไม่ได้มีการปิดกั้นแล้วยังมีการพูดคุยสื่อสารกันได้อยู่ ระมัดระวังการสื่อสารที่อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งครั้งใหญ่ นะคะ ถึงขั้นแตกหักกันเลยก็ได้ เพราะมีไพ่ Tower มาพร้อมกับไพ่ Temperance ที่เป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลง นะคะ มีไพ่ควีนถือถ้วย แล้วก็มีไพ่5ไม้เท้าขึ้นมานะคะ ไม่รู้สึกว่าความคิดเห็นไม่ตรงกัน อารมณ์ร้อน ใจร้อน หงุดหงิด โกรธ โมโห นะคะ ไม่ได้ดั่งใจ ไม่ได้อย่างใจ ผิดหวัง เสียใจ พอความรู้สึกต่างๆเหล่านี้มันสูงขึ้นมาเยอะแยะมากมาย มันก็เลยทำให้ ความสัมพันธ์นี้มันเปราะบาง แล้วการเคลียร์ปัญหาไม่ได้เป็นผล ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะถึงขั้นแตกหักเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันเป็นอย่างไร ขอดูของชาวธาตุน้ำก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคุณคิดและรู้สึกอย่างไร กับคู่กรณีของคุณมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่คิงถือถ้วยนะคะ The Fool ค่ะ คิงถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่สองไม้เท้าค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขา ตัวคุณตอนแรกอะเหมือนจะคาดหวังนะเหมือนจะคาดหวัง เหมือนจะ ตั้งความหวังไว้สูงอะเพราะคุณไม่ได้อยากที่จะเปลี่ยนคนคุยหรือว่าไม่ได้อยากจะเปลี่ยนคนรักบ่อยๆ คุณคิดว่าคนคนนี้คือคนแบบคือคนสุดท้ายแล้วแหละที่เราจะจริงจัง ที่เราอยากจะใช้ชีวิตด้วย ที่เราอยากจะแบบจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ มองเห็นถึงอนาคตร่วมกันอะไรประมาณนี้ แต่มันกลับไม่ใช่อ่ะ เขากลับไม่ได้จริงจังเหมือนกับคุณ เขากลับ ไม่ได้จริงจังเท่าคุณแบบนี้ดีกว่า นะคะ แล้วคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา คุณคิดว่าเขาอ่ะน่าจะมีตัวเลือกเยอะ หลังจากที่คุณได้รับรู้ความเป็นจริง หรือว่ารับรู้ข่าวสารอะไรมา มันอาจจะไม่ใช่แค่1แค่2แต่มันอาจจะมากกว่านั้น นะคะ แต่ในช่วงระยะเวลาที่คุณกับเขาอยู่ด้วยกันน่ะ มีช่วงเวลาดีๆร่วมกัน มันก็ดีจริงๆ มันก็ดีจริงๆ มันอบอุ่นมาก มันซีเคียวมาก แต่พอลับหลังไปอ่ะ คุณรู้สึกแบบ เอ้ย จะเป็นยังไง จะไปยังไง คุณอยู่ตรงไหน เขาไปไหน อะไรประมาณนี้นะคะ คือความสัมพันธ์นี้คุณ ตอนแรกมันเหมือนจะจริงจังอะ ตอนแรกมันเหมือนจะแบบมั่นคงปลอดภัยมาก แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วอะ เมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆเกิดขึ้นมานะคะ สิ่งที่คุณรับรู้มันหน้ามือหลังมือไปเลยนะคะ มันเลยทำให้รู้สึกว่า ยิ่งเราอยู่ในความสัมพันธ์นี้นานสักเท่าไหร่ หรือว่าเราเดินหน้าในความสัมพันธ์นี้ไปไกลขนาดไหน ข้างหน้ามันก็ยิ่งเป็นเหวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคิดถึงนะคะ คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Empress ไพ่ห้าไม่ไพ่ห้าดาบนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ไพ่เจ็ดถ้วยค่ะ และเป็นไพ่ชาริออตนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ดี เป็นผู้ชายที่ดี เป็นคนที่เพียบพร้อมทุกอย่างอะนะคะ สำหรับเขา เป็นคนที่ประสบผลสำเร็จ เป็นคนที่เขาสามารถที่จะพักใจได้อย่าง ปลอดภัย เป็นแบบ so far so good อะเป็น safe zone ที่ดีอะนะคะ แต่ตัวเขาก็ แต่มันก็ไม่ดี จนมากจนขนาดที่ว่าเขาจะเลือก ได้ เพราะว่า คนอื่นก็ดีกับเขาเช่นเดียวกัน นะคะ ตัวเขายังไม่เลือกแล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะเลือกด้วยนะคะ ตอนนี้ แต่ถามว่าถ้าหากว่าเขาต้องเสียคุณไป เขาจะเสียใจหรือเขาจะเสียดายไหมใช่ มันเป็นแบบนั้น มันเป็นแบบนั้นนะคะ เขาก็ไม่ได้อยากที่จะเสียคุณไป แต่การที่จะให้เขาชัดเจนนะเขายังก็ไม่ได้พร้อมที่จะให้ชัดเจนนะตอนนี้ปัจจุบันนี้นะคะ เขาให้เท่าที่ได้ จริงๆเท่านั้น เท่าที่เขาไหวอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรา อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคนและเขาที่มีต่อกันซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่า เอาคำค่ะ อนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ Devil ค่ะ เด็กถือดาบ และเป็นไพ่ Hermit นะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ในส่วนของ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ จะมีการสื่อสารระมัดระวังการสื่อสารนะคะ ที่เขาเรียกว่าจะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ ความ เขาเรียกว่าอะไรอะจะตัดมันก็ยังตัดไม่ขาด เพราะว่ามีไพ่ Devil ขึ้นมา ยังมีไพ่ของการผูกติดผูกมัดยึดติดผูกพันกันและกันไว้อยู่นะคะ แต่ไม่รู้สึกว่า ในที่นี้ ยังมีใครสักคนหนึ่งที่ต้องการที่จะผูกติดยึดติดกันและกันไว้ ยังไม่ได้อยากที่จะปล่อยไป แต่ก็เอาแต่ใจเหลือเกินนะคะว่า ฉันมีได้แต่เธอมีไม่ได้ อะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าจะ toxic ขนาดไหนนะคะ จะมี ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เลือกที่จะตัดออกตัดทิ้งนะคะ แล้วขออยู่คนเดียวเหงาๆดีกว่ามีคู่แล้วไว้ใจไม่ได้ เชื่อใจไม่ได้ มีคู่แล้วก็เหงา มันไม่โอเค อยู่คนเดียวแล้วเหงา มันยัง success มากกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ค่ะ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่แฮงแมน ไพ่7ไม้เท้านะคะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ The Star นะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่าถ้าหากความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic relationship เป็นความสัมพันธ์ที่มีตัวเลือกทางเลือกเยอะแยะมากมายนะ ความสัมพันธ์ที่รอความชัดเจน รอการเลือก แล้วมันรอมานานมากๆแล้วอะไรเงี้ย คุณให้ความหวังตัวเองมานานมาก แล้วก็ผิดหวังบ่อยมาก ดังนั้นนะคะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้อง move on สักที กลับมารักตัวเอง กลับมาเยียวยาหัวใจของตัวเองดีกว่า หมายรู้สึกว่าตัวคุณน่ะรู้ดีมากที่สุด คุณไม่ได้เป็นคนโง่ คุณไม่ได้เป็นคนที่แบบ จะไม่รู้อะไรเลย แต่คุณรู้เพียงแต่ว่าคุณพร้อมหรือยังที่จะรับความจริงให้ได้แล้วกลับมารักตัวเองนะคะ ไม่เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุน้ำเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ที่ดีเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ